วัฒนากุลด้วยค่ะ น้องปรางกันนรันนะคะ วงขจรไกล รวมถึงน้อง Ron พัชรพลโตอุ่นค่ะ
อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่นี้
เยอะมากต้องบอกเลยเดี๋ยวเต็มเวทีแน่นอนนะคะ
มีอีกเยอะมาก ใช่ค่ะครั้งนี้เราก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากดารานักแสดงจาก อาร์ เอส Promotion ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ค่ะ
คุณแนนนี่และคุณเบลจาก Girly Berry นะคะ น้องมินยงสุวิมลนะคะ น้องไบรท์พรวราสิทธิประสาทค่ะ
ค่ะ
เชิญบนเวทีเลยค่ะ
เอาล่ะไม่หมดเพียงเท่านี้อย่างที่บอกไปดารานักแสดงจากช่องสามก็มานะคะฉะนั้นตอนนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณเต๋าเดรกอนไฟว์นะคะอยู่ไหนเอ่ยโอ้ทางกรีบรีก็มาสองคนเลยนะวันนี้นะคะคุณเต๋าเดรกอนไฟว์เรียนเชิญนะคะคุณเก่งชัชวาลเพชรวิสิทธิ์ด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะแล้วก็รวมถึงคุณเอกฤทธินันท์ด้วยค่ะ
แล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยนะคะ
คุณเอกนะคะคุณเอกฤทธินันท์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เมื่อกี้บอกว่ามีนักแสดงจากช่องสามใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
มีนักแสดงจากช่องเจ็ดด้วยวันนี้เอาค่ะน้องเมย์อรวรรณสานะคะ
อ๋อมาเลย
น้องอ้อมปรัฐมาพร แล้วก็น้องต้องธัญญารินนะคะ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยนะคะ จากทางอันนี้มาแล้วนะคะช่องสามก็มาแล้วนะคะย้ำอีกทีคุณเต๋าจากก้อนไฟว์เชิญค่ะคุณเก่งนะคะคุณ
น่าจะมี ใช่ค่ะ
เอ็กซ์นะคะเรียนเชิญค่ะ เอาล่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เรียนเชิญช่องเจ็ดไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เป็นนางงามบ้างค่ะเป็นนางงามบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีนางงามรุ่นเด็กแล้วนะ
อ่าอันนี้นางงามรุ่นใหญ่บ้างนะคะจากคณะ Miss Thailand Universe นะคะสองพันสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะมีนะคะ Miss Thailand Universe ตัวที่เป็นตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนคุณธัญสรสาครจันทร์เรียนเชิญค่ะแล้วก็คุณนิรัชชาตันติสานนท์นะคะรองอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็รวมถึงคุณณัฐมนนะคะกฤษณคุปต์ค่ะเป็นรอง Miss Thailand Universe นะคะและก็ได้รับตำแหน่งรักความเป็นไทยด้วยค่ะคุณกัญญารัตน์พงษ์กัมปนาทนะคะรอง Miss Thailand Universe ค่ะแล้วก็รวมไปถึงคุณขวัญกวินธรรมรงรัตเศรษฐ์นะคะได้รับตำแหน่งงามอย่างไทยเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
ค่ะ น่าจะมากันครบแล้วนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญดรไพโรจน์เปรมปรีนะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนายแพทย์ศิริวัฒน์ทิพราดลรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชัยกฤติยาภา
ค่ะ ค่ะ
กฤติยาพิชาติกุลนะคะจากองค์กรอนามัยโลกประจำประเทศไทยและนายแพทย์นพพรชื่นกลิ่นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
เรียนเชิญนะคะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะนายแพทย์พานุวัฒน์ปานเกตผู้อำนวยการสำนักโรคไม่ติดต่อค่ะเรียนเชิญนายแพทย์ชูฤทธิ์เต็งไตรสอนผู้อำนวยการสำนักยาสูบค่ะเรียนเชิญพลตำรวจตรีหญิงจันทนา วิทวาสิรินะคะผู้แทนเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ค่ะเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีค่ะเรียนเชิญผู้อำนวยการ
ขบวนพาเหรดรวมพลังสร้างสังคมปลอดบุหรี่ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Smoke Free Society ซึ่งเป็นกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อรณรงค์ให้สังคมเกิดความตื่นตัว ตระหนักในพิษภัยของบุหรี่ที่เกิดกับผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ กิจกรรมขบวนพาเหรดรวมพลังสร้างสังคมปลอดบุหรี่หรือ Smoke Free Society ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการขานรับและสานต่อกระแสความตื่นตัวของประชาชน เรื่องอันตรายของการได้รับควันบุหรี่มือสอง และรณรงค์ให้ประชาชนหันมาพิทักษ์สิทธิของตนจากควันบุหรี่มือสอง ดังนั้น การจัดกิจกรรมพาเหรดในครั้งนี้จึงถือเป็นนิมิตหมายอันดียิ่ง
ไทยน่าอยู่
เป็นสังคมที่มีคุณภาพ
เป็นสังคมที่มีคุณภาพ
เป็นสังคมที่ปลอดควันบุหรี่
เป็นสังคมที่ปลอดควันบุหรี่
เพื่อความสุขของทุกๆคนในที่สุด
เพื่อความสุขของทุกๆคนในที่สุด
ขนลุกเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เวลานี้แหละที่เรารอคอยนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันให้สัญญาณในการปล่อยขบวนพาเหรดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และเดี๋ยวพวกเราก็จะร่วมเดินขบวนไปด้วยนะคะเอาละค่ะทุกคนพร้อมไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมเนาะ
เอาละ
พร้อมนะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้า สี
ดังๆค่ะเซ
่
ดังๆเลยค่ะ
สาม
สอง เอาละค่ะนี่ก็คือเสียงอย่างเป็นทางการนะคะว่าขบวนพาเหรดของเราค่ะจะร่วมกันรณรงค์สร้างสรรค์สังคมให้เป็นสังคมปลอดบุหรี่ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันต้องขออนุญาตนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งด้วยนะคะกับทางท่านจุรินทร์ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ให้ทุกคนชูป้ายขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อจะมารวมพลังกันค่ะเป็นการรวมพลังให้สังคมนี้ปลอดบุหรี่ค่ะ
ชูป้ายขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของ Smoke Free Society นะคะ ต้องเริ่มที่พวกเราเนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับการถ่ายรูปเดี๋ยวเราให้ถ่ายกันจุใจนะคะตอนนี้ก็เป็นในส่วนของท่านประธานในพิธีกับผู้ใหญ่นะคะจากทางมูลนิธิและโครงการต่างๆที่ร่วมกันนะคะให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ดีใจจริงๆวันนี้เห็นมีคนมาร่วมกันเยอะแยะมากจากหลายภาคส่วนหลายองค์กร
ใช่ค่ะ เอาล่ะย้ำกันสักนิดนะคะว่าวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากใครต้องบอกว่างานดีๆแบบนี้จัดขึ้นโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้ร่วมให้การสนับสนุนมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุของค์กรอนามัยโลกเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ
เอ่อ
แล้วก็มีเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรมเพื่อการควบคุมยาสูบนะคะ
ค่ะศูนย์วิจัยและการจัดการความรู้เพื่อการควบคุมการบริโภคยาสูบหรือสจยนะคะสมาคมผู้ไร้กล่องเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงค่ะโรงเรียนแกนนำเครือข่ายโรงเรียนปลอดบุหรี่มากันหลายโรงเรียนเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีน้องๆเด็กๆเล็กๆมาช่วยร่วมกันถ่ายรูปน่ารักเชียวนะคะนอกจากนั้นค่ะยังมีเครือข่ายครูนักรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครค่ะ
ใช่ค่ะ สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งแห่งประเทศไทยนะคะมากันหลายชมรมด้วยค่ะนมถั่วเหลืองค่ะวันนี้นะคะดับกระหายกันด้วยนมถั่วเหลืองจากแลคตาซอยค่ะแล้วก็เครื่องดื่มชาขาวเพียวลิคุจากบริษัทกระทิงแดงจำกัดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีดารานักแสดงมาร่วมมากมายนะคะจากทีวีหลายๆช่องนะคะจากทั้ง
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอส Promotion จากช่องสามช่องเจ็ดนะคะแล้วก็มีนางงาม
โอ้โห
ร่วมกับเราด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะมิสทีนรวมไปถึงในส่วนของนะคะมิสไทยยูนิเวิร์สด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเราบนเวทีนี้และเดี๋ยวอีกสักครู่จะเดินขบวนไปด้วยกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสถานีตำรวจนครบาลพญาไทสถานีตำรวจนครบาลดินแดงและที่จะลืมไม่ได้เลยค่ะสำนักงานเขตราชราชเทวีนะคะที่อำนวยความสะดวกให้พวกเราในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะผู้ใหญ่ใจดีจากหลากหลายมูลนิธิหลากหลายโครงการที่มาร่วมรณรงค์กันในวันนี้ค่ะ
ก็มีดารานักแสดงจาก อาร์ เอส ดารานักแสดงจากบรอดคาสต์ดารานักแสดงจากมิสทีนนักเรียนน่ารักน่ารักเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะถ้างั้นก็เป็นเวลาดีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมเดินขบวนค่ะ
ใช่แล้ว เอาละค่ะ สำหรับสีแรกสีเขียวนะคะเอาล่ะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะปล่อยพร้อมๆกันนะคะแต่สำหรับสีเขียวไหนขอเสียงสีเขียวหน่อยแล้ว โอ้โหนี่ก็จะเป็นสีที่เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่เดินไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านประธานในพิธีแล้วก็รวม